พ่อรู้ไหม ว่าทัศนัย เคยจะข่มขืนสิด้วยอะ
พ่อรู้แล้ว
พ่อรู้เหรอ พ่อรู้แล้วแล้วทำไมพ่อยังอยากให้สิไปคบกับผู้ชายคนนั้นอยู่อะ ไปให้สิไปคบกับมันทำไม นี่พ่อจะเป็นเหมือนป้ารุจาอีกคนหนึ่งแล้วเหรอ ที่อะไรอะไรก็เงินน่ะ ที่พ่อเห็นสิเป็นตัวอะไรทำไมพ่อถึงอยากให้สิไปคบกับผู้ชายที่จะข่มขืนสิเหรอพ่อ
ไม่ใช่อย่างนั้นลูกฟังพ่อก่อน พ่อทำไปเพื่อลูกนะสิ
พ่อให้เงินพ่อเท่าไหร่อะสิไม่เข้าใจ
ไม่ใช่อย่างนั้นลูก
ทำไมพ่อถึงทำอย่างนี้อะพ่อ
ฟังพ่อก่อนสิฟังพ่อก่อนพ่อหน่อยสิลูก
ไม่คิดเลยว่าพ่อจะทำกับสิอย่างนี้พ่อ
ฟังพ่อหน่อย ฟังพ่อก่อน
เขาให้เงินพ่อเท่าไหร่
ใช่อย่างนั้นลูก พ่อทำไปเพื่อลูกนะสิ